สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้ Infinite Beauty Skincare นะคะ จะมารีวิววิธีการใช้มาร์คซึ่งเป็นการปรับสภาพผิวให้ฟื้นตัวแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น การใช้ครีมเนี่ยไม่ได้ช่วยเป็นประเด็นหลักในการช่วยมากมายนะคะ แต่เป็นการบำรุง การใช้ครีมเป็นการบำรุงผิวให้ดู ดีมากๆขึ้น แต่ ร่วมกับการบำรุงผิวเราก็ต้องใช้วิธีการมาร์กหน้าช่วยด้วยเพื่อให้ผิวแข็งแรงมากๆมากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าผิวเราอะที่เกิดจากการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆมามากมายจะทำให้ผิวหน้าเนี่ย เซลล์ผิวเนี่ยมีความอ่อนแอ เพราะฉะนั้นเราต้องรี รีบูตตัวผิวให้แข็งแรงเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ครีมอะไรไม่ได้เลย อะไรก็แพ้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นครีมแพงแค่ไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมาจะมีรีวิวการมาร์กหน้า ซึ่งของ B Lofty จะมีมาร์กหน้าอยู่ สาม ตัวนะคะ ก็อ่ามาดูตัวแรกเป็น Perfect White Mask เป็นตัวเนื้ออ่าเป็นตัวมาร์กนะคะ มาร์กบำรุงผิวนะคะ ขณะนอนหลับน่าจะเป็นส่วนผสมหลักก็จะเป็น แอปเปิลแล้วก็โยเกิร์ตนะคะ เป็นเนื้อโยเนื้อโยเกิร์ตอย่างนี้ หอมมากๆเลยนะ เป็นตัว white mask นะคะ มาร์กตอนกลางคืน และอันดับต่อมานี่เป็นของทดลองนะคะ หญิงใช้กระปุกจริงไปหมดแล้วนะ ก็เลยเอาทดลองมาให้ดู เป็นตัวสครับ สครับเนี่ยมันจะช่วยให้ผลัดเซลล์ผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น กระฝ้าจุดด่างดำต่างๆ หรือว่าผิวที่ค่อนข้างที่จะดูไม่เรียบเนียน แล้วก็มีปัญหาว่าเป็นสิว เขาเรียกไงอะ อ๋อ ตรงเนี้ย อืม นึกไม่ออก เขาเรียกว่าเป็นพวกสิวเซียน อ่า สิวเซียนค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ย ตัวสครับจะใช้ค่อนข้างดี เนื้อสครับจะค่อนข้างละเอียดนะคะ มีเม็ดสีฟ้าอย่างนี้ เนื้อสครับจะค่อนข้างละเอียด จะไม่ทำให้ผิวหน้าเรา เอ่อ ดูบอบช้ำนะคะ ก็ไม่ทำลายผิวหน้าเราด้วย อันที่สามก็คือตัว ดีท็อก work มากๆ ตัว ดีท็อก นี้มันจะมีส่วนผสมหลักของ อ่า ทองคำบริสุทธิ์นะคะ จะฟื้นฟูสภาพผิว ไม่ว่าเราจะเป็นผู้หญิงที่แต่งหน้าทุกวัน เจอมลมลพิษต่างๆ ที่เราเดินทางไปทำงานนั่นนู่นนี่ ตัว นี้จะหมดกระปุกแล้ว ก็ เป็นตัวเลือกชั้นดีเลยในการดีท็อกผิวหน้า ก็ วันศุกร์วันเสาร์เงี้ย หลังจากที่ทำงานหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปก็ดีท็อกหน้า reboot หน้าขึ้นสักครั้งหนึ่ง ดีกว่าเราปล่อยผิวหน้าไปนานๆ ให้หน้าเหี่ยว เหี่ยวย่น แล้วค่อยมาบำรุง มันจะ ใช้เวลาค่อนข้างนาน แล้วก็ใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ณ ตอนนี้เรามีเวลาก็บำรุงไปเถอะนะคะ แล้วก็ ส่วนผสม ที่ บี Lofty แนะนำให้ใช้กับตัวมาร์คสามตัวเนี้ยก็คือเม็ดแคปซูล แคปซูลของ บี Lofty จะมีอยู่ทั้งหมด สาม แคป สามสูตรนะคะ สูตรแรกเป็น เอ่อ Perfect White นะคะ Perfect White เนี่ย จะ เอ่อ เม็ดเป็นแคปซูลสีชมพูนะคะ จะช่วยให้หน้าขาวใสอมชมพูมากขึ้น เป็นแคปซูลอย่างนี้ เราก็บิดเปิดเอาผงข้างในในแคปซูลนะคะ ผสมกับตัวมาร์คของเราเลือกแต่เลือกเอ่อมาร์คหนึ่งในสามตัวนี้นะคะ ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ ให้มันผสมกันเข้ากันจืดๆๆแล้วก็ค่อยนวดนวดนวดมาร์กนะคะ แคป อันนี้คือแคปหนึ่งนะ Perfect White Mask แคปสองเนี่ยจะเป็นแคป เป็นแคปสองเป็นเอ่อเป็นวิตามินผสมคอลลาเจนนะคะ จะเป็นเม็ดสีขาวๆนะคะ ก็คือจะเป็นวิตามินรวมผสมวิตามินซีเข้มข้นนะคะ แล้วก็เป็นคอลลาเจนให้ผิวหน้าลดเลือนริ้วรอยเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ผิวหน้าใสเด้งขึ้น baby face มากขึ้นนะคะ แคปสาม แคปสามเป็น all in one นะคะ Absolute all in one cap นะคะ จะเป็นส่วนผสมหลักเนี่ยจะเป็นสีเขียวๆคือสาหร่ายของญี่ปุ่นนะคะ เป็นส่วนผสมที่นำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงนะคะ ลิขสิทธิ์เฉพาะ บี Lofty เท่านั้นนะ ก็ตัวนี้จะเป็น all in one ชื่อมันก็บอกเลยว่าเป็น all in one นะคะ จะช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำปรับหน้าขาวใสลดสิวอักเสบนะคะ แล้วก็ จะช่วยให้จุดด่างดำแล้วก็ฝ้ากระเนี่ยลดเลือนดูจางลงนะคะ แล้วก็เลือกหนึ่งในสามของแคปผสมกับหนึ่งในสามของมาร์คเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็หรือว่าเราจะเอาแคปหนึ่งแคปสองแคปสามผสมกับมาร์คทีเดียวเลยก็ได้ แล้วแต่การบริหารไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะคะ ซึ่งหรือว่าเราจะ ใช้ ตัวมาร์คเพียวๆเลยก็ได้ แต่ว่า อยากแนะนำให้ใช้มาร์คผสมกับแคปมากกว่า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในมาร์คให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ จะช่วยลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ดูให้หน้าขาวกระจ่างใสมากขึ้น เห็นผลได้ค่อนข้างชัดเจนถ้าใช้อย่างต่อเนื่องเนาะ แต่ครั้งแรกเราก็รู้สึกได้แหละว่าหน้าดูเด้งดึงขึ้นนิดนึงนะ แต่ไม่ขนาดว่าเด้งมากเป็น baby face ณครั้งแรกมันก็ สรรพคุณมันก็จะเทพเกินไปนะคะ เราต้องใช้อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะครีมอะไรก็ตามจะแพงมากมายแค่ไหนก็ตาม คุณก็ต้องใช้อย่างต่อเนื่องจริงๆ ไม่ใช่ว่าอาทิตย์เดียวก็เฮ้ยทำไมไม่เห็นผลเฮ้ยทำไมไม่ขาวขึ้น มันก็อืม บอกยากอะแล้วแต่สภาพผิวว่า ผิวของคุณเนี่ยแข็งแรงแค่ไหน เซนส์ต่อครีมแค่ไหนนะคะ ถ้าคุณดูแลผิวอย่างต่อเนื่อง ดูแลผิวอย่างถูกวิธี มันก็ผิวของคุณก็จะดู reboot ขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็วันนี้เนี่ยมารีวิววิธีการใช้มาร์คของ Belofty ง่ายๆ ซึ่งสาวๆกลับมาจากที่ทำงานเงี้ย เก็บกวาดบ้านเนี่ยก็มาร์คทิ้งไว้แล้วเก็บกวาดบ้านเก็บของ ไม่เป็นการเสียเวลามากมาย ขอแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้น เป็นการผสมผสมผสมมาร์คแล้วก็ตัวผงของแคปหนึ่งแคปสองหรือแคปสามเนี่ย ผสมให้เข้ากันนวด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 ให้เป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นก็นวดทั่วใบหน้านะคะ นวดนวดนวดทั่วใบหน้าค้างไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือว่าค้างไว้ตลอดข้ามคืนเลยก็ได้แล้วแต่นะ ถ้าใครสามารถนอนทั้งๆที่มีมาร์กหน้าได้จะเยี่ยมมาก แต่ว่าหญิงคงทำไม่ได้หรอก เพราะว่าเป็นนอนก็คงหน้าเนี่ยคงเละไปกับที่นอนแน่นอน แต่ว่าใช้เวลาแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้น แล้วก็ล้างออกจะรู้สึกว่าหน้าดูเนียน เอ่อ เนียนใสขึ้นนะ ตอนแรกแล้วก็ รู้สึกดีขึ้นถ้า ใช้อย่างต่อเนื่อง สักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ แล้วแต่เนาะ น่าจะเห็นผลได้แล้วแหละนะคะ ก็ฝาก ตัว Belofty ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ที่ Infinite Beauty Skincare ติดต่อได้โดยตรงที่หญิงเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ